สวัสดีนะคะทุกๆท่านค่ะวันนี้พามาดูศาลสมเด็จพระณเรศวรมหาราช ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ก็เป็นที่สักการะที่เคารพบูชาของ จังหวัดเราแล้วก็ มีวิวสวยงาม เดี๋ยวก็จะพาไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือศาล แล้วก็ ชึบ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  เห็นมาสวยไหม หนองบัวลำภู หนองบัว หนองบัวลำภู ไปดูรอบๆบริเวณศาลกันเถอะเนาะ นี่สวยไหมคะ ก็ จะมีการปรับปรุงบูรณะ ให้สวยงามยิ่งๆขึ้นไปนะคะดูจากสิ่งที่นำมาถวายท่าน ก็พูดแล้วก็ยังขนลุกนะความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ก็ปกปักรักษาจังหวัดเรามา ตราบนานแล้ว นี่ก็จะพาดูบริเวณโดยรอบก่อนนะคะวันนี้ สวยใช่ไหมคะ ส่วนข้างๆก็เป็นบรรยากาศริมหนอง ก็ สวยงามใช่ไหม ท่านพระนเรศวรท่านชอบไก่ตี ส่วนใหญ่ที่ท่านชอบก็จะเป็นไก่เหลืองหางขาว ข้างหน้านู่นก็จะเป็น หนองบัวไงคะก็คือเราก็จะมีบัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพู นี่เนาะก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้ อันนี้ บริเวณโดยรอบก็จะเห็นว่ามีคนนำไก่มาถวายท่านเยอะเลย ถ้าบนบานศาลกล่าวได้สำเร็จ ตามสิ่งที่เราขอ ก็จะมีคนเอามาถวาย ก็จะสังเกตว่าเต็มเลยนะคะบริเวณทางเดินของเราเนี่ย ไก่ตีเต็มเลยไก่ชนเต็มเลย ข้างๆก็ ร่มรื่นสวยงามมากใช่ไหมคะ ก็ต้องมาบนบ้างแล้วล่ะ สวยใช่ไหมคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ เป็นที่คุ้มครองปกปักรักษา ช่วยให้เรา รู้สึกเข้มแข็งได้เมื่อได้รับพรจากท่านนะคะมาสามารถมาขอพรกันได้ นี่ บันไดทางขึ้นนะคะ ถ้าข้างหน้านั่นก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอเมืองของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ บรรยากาศร่มรื่นไหมคะ ดูสิ่งที่ผู้คนนำมาถวายนะคะ ที่เห็นแดงๆโน่นน่ะ ไก่ทั้งนั้นนะคะ ไก่ทั้งนั้น ไก่เหลืองหางขาวทั้งนั้น ท่านชอบค่ะ อืม ก็ ฝนเริ่มปรอยๆแล้ว เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนนิดนึงเนาะ จึบจึบเร่งนิดนึง ฝนโปรย นี่นะคะ ทางขึ้น แล้วก็กรุณาถอดรองเท้าก่อนไปสักการะท่านนะคะ ก็ก็ขอยืนถวายความเคารพอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าก็ใส่รองเท้าผ้าใบมา ก้มถอดก็ต้องวางโทรศัพท์ เดินชมความสวยงามและยิ่งใหญ่ของท่านไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ชมความยิ่งใหญ่สวยงามของท่านไปแล้ว แล้วทีนี้ก้อยก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ข้างล่างนะคะ <laughs> ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย